สวัสดีค่ะ วันนี้เฟิร์นมีข่าวดีจะมาแจ้งนะคะ นั่นก็คือวันที่ สามสิบ มีนาถึง สอง เมษายนนี้ บริษัท Nexttech ของเราจะไปออกบูธกันที่งาน Garment Screen and Embroidery Expo ครั้งที่ ยี่สิบสาม ที่ Impact เมืองทองธานี งานนี้นะคะก็จะเป็นงานแสดงนวัตกรรมสำหรับการพิมพ์ระบบดิจิทัลสำหรับงานผลิตป้าย สื่อโฆษณา งานแฟชั่นและผ้าชุดกีฬา งานพิมพ์สกรีน งานพิมพ์บรรจุภัณฑ์และฉลากค่ะ ภายในงานก็จะมีสินค้าของแต่ละบริษัทต่างๆ มากมายมาจัดโชว์ แสดงเทคโนโลยี ด้านนวัตกรรมการพิมพ์ สัมมนาเวิร์กช็อปซีรีส์เข้มข้น Up Skill Up Level ตัวเอง ต่อยอดทางธุรกิจ งานดี สี่วันเต็ม บนพื้นที่จัดแสดงงานกว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตร ที่คุณไม่ควรพลาด ซึ่งเพื่อนๆหรือลูกค้าที่อยู่บริเวณใกล้เคียง สนใจสามารถไปเจอกันได้ที่ Impact เมืองทองธานี ฮเก้าถึง ฮสิบ ตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าถึง สองทุ่ม สำหรับบูธของเรานะคะจะอยู่ที่ฮสิบ ติดกับประตูทางเข้าด้านหน้า แอบกระซิบนิดนึงว่า ภายในบูธของเรามีการจัดโปรโมชั่นส่วนลดและมีของแถมมากมาย เดี๋ยวเรามาเจอกันที่บูธ Nexttech Screen วันงานกันเลยนะคะ